ขับมา
สาธุสาธุสาธุเฮงเฮงรวยรวย
เขาขับมาแล้วไป ตำตูดรถน้ำมันนะครับ รถสิบล้อน้ำมัน
ไม่ได้เลยขอเลย
รถบรรทุกน้ำมัน
ตามสูตรรถสิบล้อคือ
ครับ
เป็นยังไงง่วงหรือไงครับหรืออะไรหลับใน
มันมองไม่เห็นครับกลางคืนครับ
มองไม่เห็นกลางคืนนะฮะ
โอ
ครับ
้
นี่เหตุเกิดที่ไหนครับ
มืด ที่อำเภอศรีมหาโพธิ์ปราจีนครับ
อ๋ออยู่ที่ปาจีนนะครับผม
แยกคลองร้านร้านสุกี้ดังๆ
แยกแยกคลองล้างร้านสุกี้ดังๆอ๋อแล้วแล้ว เอ่อมีพอเกิดเหตุช่วงช่วงช่วงไหนครับนี่ เดือนอะไรเดือน
ประมาณประมาณเดือนสิงหาครับ
ช่วงเดือนสิงหานะครับท่านผู้ชม
ประมาณวันที่ยี่สิบยี่สิบสิงหา
ยี่สิบสิงหานะครับอันนี้คือเรื่องจริงประสบการณ์จริงจากขุนแผนหลวงปู่สุขวัดหนองขอของเรานะครับรุ่นนี้แหละฮะ
อืม
ที่โด่งดังรอดด้วยปาฏิหาริย์คนไม่เป็นไร
พวงพวงมาลัยพวงมาลัยรถต้องล่วงหักล่วงลงมาเลยที่พื้นเลย
โอ้โห โอ้โห
สภาพรถคือยังไงบ้างฮะ
นี่
เละเลยเขา
เละในข้างหน้าเละเลย
ผมบอกเละ
ตามที่ดูในภาพอะดูไม่ได้เลย
ครับ ครับ
แต่คนรอด
ซ่อมซ่อมไม่ซ่อมไม่ได้เลย
ซ่อมไม่ได้เลย
ครับ
โอ้
หยอดหยอดตู้ได้เลยครับ
นี่แหละครับประสบการณ์จริงนะครับนี่ฮะ
ไม่ได้แพ้เลย
ก็ถ้าหากว่าท่านใดนะนี่อันนี้อันนี้ประสบการณ์มาแล้วปั๊บเนี่ยท่านใดที่ต้องการเนี่ยนะอยากจะเอาไปบูชานี่องค์นี้เลย
อยู่ที่วัดเนี่ยครับ
แนะนำเลยนี่องค์นี้
เจ็ดพันบาทองค์นี้ยังจับต้องได้อยู่ถ้าเกิดเกินหมื่นขึ้นไปเนี่ยราคาก็จะขึ้นเรื่อยๆนะยิ่งประสบการณ์เยอะเท่าไหร่เนี่ยราคาก็ยิ่งจะแรง
อืม คุณลุงคุณลุงคิดว่าที่ลูกชายรอดมาได้เนี่ยเป็นเพราะบารมี
ของหลวงปู่ครับของหลวงปู่สุขครับ
ของ หลวงของหลวงปู่สุขเห็นไหมฮะนี่เป็นบารมีของหลวงปู่สุข
แล้วแล้วแล้วลุงมามาบ่อยไหมที่วัดเนี่ยครับ
มาครั้งนี้ครั้งที่สี่แล้วครับ
ครั้งนี้ครั้งที่สี่แล้วอ๋อมา
ครับ
ทีแรกก็แบบไม่ค่อย จะจะเท่าไหร่อะไรงั้นใช่ไหม
ครับ
ก็ไม่ค่อยคิดอะไรกันมามากมายเลย
ก็ ก็ครั้งแรกมาก็ไหว้พระไปเรื่อยๆตามวัดนะครับแล้ว
ตาม
อ่า
มาเจอครับ
ธรรมดา
แต่ว่าพอพอมาลูกชายมาเกิด
ครับ
ประสบเหตุอย่างนี้ก็เลยเกิดการเลื่อมใสมาก
มากขึ้นอีก
มากขึ้นอีก
ด้วยด้วยความเชื่อว่าเรารอดมาได้เพราะว่าวัตถุมงคลของหลวงปู่ท่าน
นะ สัก
ใช่ครับ
อืมครับผม
ครับผู้ชมครับโอเคนะครับคร่าวๆแค่นี้ก่อนเดี๋ยวจะยาวนะฮะเอาแค่นี้ก่อนขอบคุณลุงมากๆนะครับลุงอะไรนะครับ
นั่นครับ
ลุงนันครับขอบคุณลุงนันคร
ขอบคุณครัับ
บ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ลุงลุงอะไรครับ
ลุง ลุงลีครับลุงลี
ลุงลีเอาขอบคุณลุงลีด้วยครับ
ไม่ไม่ไม่เกี่ยวกูมากับมึงนี่แหละ
เออครับ <laughs> แต่เรามาสองคนไม่เกี่ยวกับลุงนันนะครับลุงนันนี่เพิ่งเจอที่วัดขอบคุณครับอันนี้จะให้ผมหรือยังไงครับ
ครับ แหมหัวเราะ
<laughs> โอเคครับท่านผู้ชมครับครับ
ครับ
ครับผม